ขอบกันเด้อหนึ่งสองสามขอบใจป่าลุง
ขอบใจป้าลุง
เออ
ผู้ใหญ่ที่นี่ดึงของเฮา มามาสิสีย่อไปให้สีย่อไปให้
เอา
แม่กินเรียบร้อย
มาแล้วพี่น้องสบายดีสมุขสวัสดีเด้อ นี่ตอนหับกับสู่ซ่องบ่าวไก่แล้วพี่น้อง นักเรียนน้อยเข้ามาแล้ว เออสบายดี
ยำยำยัง คนคนเลย
จะคนมาสองสี่หกแปดสิบคนมาสิบคนพี่น้อง มือสร้างไม่คนแม่ อืม
โควิด โควิดให้โควิดนับ สองสามสี่หกแปด
มามา
นับโควิดน่ะ
วันนี้มาอยู่ห่มค้ามพี่น้องเลย
ทางนี้บ่เบิดบ่ลูก
มาไปสิกระเป๋าไปสิเป็นเงิน
นี่พี่น้อง
ก็ได้
เป็นหมี่กะทิพี่น้องมาเนี่ย
มีกับน้ำกับปุ้น
ไม่ได้ใส่ผักให้เด็กน้องน้องๆพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่กินผัก
เป็นบ่มาก
มานี่คือกัน ใช่เออ
อยู่ห่มค้ามพี่น้องมาเนี่ย
ผมถามอยู่ตรงหน้า
บรรยากาศ
อยู่ตรงหน้าเลย
ธรรมชาติเย็นๆลูกพี่น้องเอ้ย
มือแรกมือแรกพี่น้อง ข้าวยังนะอ้อยบ่ จะซื้ออ้อยเป็นบ่
ซีเอ็ม
ซีเอ็มไปได้อ้อยซะ
ฮะ
โอ้โหน้อยเอ็มเจ้ามื้อนี้เจ้าเรียนวิชาหยัง
อืม เลข วิชาโลแม่นวิชาภาษาลาวกับเลข
อืม เป็นไงเรียนมื้อนี้ตื่นเต้นอยู่บ่เรียนมื้อแรก
ตื่นเต้น
อืมนี่เด้
ตื่นเต้
ตื่นเต้น
น โดย
ได้มากเลย
หมักมุนแคน สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
ย่านคนเหียด
มาอีกคนหนึ่งมาอีกสองคน
มาอีกสองคน
เออสิบสองคน
อืม
ขึ้นมาแม่เอ็มก็มึงให้ชายยิงยิงเขาเป็นเด้อ ไปแม่กูผู้ชายกูผู้ชายไปแม่ ผู้ชายอยู่นี่เด้อ
อ่า
อ้าวผู้หญิงอยู่นี่
<laughs> นั่งเอา นั่งนั่งแล้ว
มาเด้อ ผู้ชายตัวผู้ชายเฮ้ยเสียนั่งอยู่นี่กูนั่ง โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ใส่บวงเด้อ
ดึงให้พี่สิยอมให้ บ่ได้เด้อผู้ใหญ่ที่ ดึงของเฮา มามาสิสิย่อไปให้สิย่อไปให้
อ่า ใช่ไหมนั่น
หมู่บ้านน่ะน้องผู้ไปหมุนป่า
อ่า
ลงไปแม่สิ
พอ
เอาให้
ไปนั่งไปนั่งไปไปนั่งไป
นั่งนั่ง
พอยกมาใส่กันเด้อ
ให้กินโลดลูกให้เพิ่นให้
นั่งดีๆผู้หญิง เอา เล่นสามคน
อืม
นะคะเที่ยว
ย่อย่อเออโอเคโอ้ย ให้น้องน้องให้พี่น้อง
ให้พี่ว่าใส่บวงลูกใส่บวง
ใส่บ้วงครับ อืม
นั่นมึงนั่งทางนี้ผู้เพชร
เอาอีพอมาซอยพี่น้องมาเนี่ย
สาวนางบ่อยู่
อืม เอาที่
วีวีเงียบไปเลยค่ะ
อืม
ของที่เองบ่นี่ ที่ยันบ่อิ่ม
เอาตำลัง
เอากำลังบ่
เอาหลัง เอาที่ยกก่อน
เอาใส่บวงก่อนลูก
ค่อยๆกินเด้อยัง
ยันแค้นบ่
ยังแค่น
ยังไผบัดนี้ เออ
การไผบ่อิ่มจะมาเติม
เออไผบ่อิ่มจังเติมอีก
เพราะว่ามื้อนี้นักเรียนเฮาบ่หลายมันสิเหลืออยู่นี่ ค่อยๆกินเด้อ
ได้ ให้มีบักผีทำไม มีผู้กินบักผี โอ้ยนั่งเรียนแถวค่ะ
หายมา ไปหามันอยู่บ่มีพริกอยู่ มีมันกินเลย
อยากได้บักผีจะเบิ่งด้วย
หายร้านด้วย
บ่มีบักผีบ่มาหาน้ำนานะแม่เฒ่า
มีชีดื้อนี่โอ้ย
ถามพอดีว่า ถามคนนี้ดีกว่า แชทอยู่ไร
เลย
เออ เป็นยังไงมื้อนี้ไปโรงเรียน ม่วนอยู่บ่
ม่วน
อืมแล้วตอนอยู่เรือนเด้เฮ็ดหยังตอนอยู่เรือน อ่านหนังสือโอ้ย
เอานายเฮ็ดเวียกใช่แม่เมื่อวานน่ะไปหมุนป่า
อืม โอ้มีนี่นางมีนี่มีผู้นี่ไปเฮ็ดเวียกซอยแม่แล้วหมุนป่า
เขาก็เฮ็ดเวียกช่วยแม่
โอ้ยน้องวิก็เฮ็ดเวียกซอยแม่
ไป เพื่อน
โอ้น้องกระทิงก็กอดเพื่อนโอ้เก่ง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 
น้ำมึงเห็ดหยังล้างถ้วย
ตั้งถ้วยโอ้เก่งเก่งเก่ง
ผู้เพจเด้ แหลงงู
โอ้มีเป็นเวียกกันทุกคนพี่น้องเด้อตั้งเฮียนน้อยเฮานี่
ถามพวกกลุ่ม
ซอยเหลือครอบครัวได้เด้อพี่น้อง
เติมหน่อยเด้อลูก
ใครอยากได้น้ำไปเติมมาอีกเด้อ
โดย
ไปเอาอีกไว้ ไปเอาเป็นถอไว้
เอาถามกลุ่มพวกผู้ชายมาเขาเห็ด
ไปเอาเลยเออ ผู้ชายดิกลุ่มผู้ชายดิ เจ้าเห็นยังอยู่เฮือน
สักเครื่อง
สาเครื่องโอ้สาเครื่องก็เป็นแหละ เก่งเก่งอ่ะ
มักชิคเก้นหน่อย
มน ไปเอาอีกเด้อทำเด้อคันบ่อิ่มเด้อ
เก้นมันชิคเก้นมันอืมจนเบิด
อืม เออไปเอาอีก
สีดำๆน่ะชิคเก้นมาเป็นสีดำๆแมว
โอ้เพิ่น อยู่บ้านกับเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียกนำพ่อนำแม่
ม่อน บ่อีมาเอาอีกเด้อม่อนเลย
โดย
โดยเพิ่นน่ะ มนแค้นนี่มื้อเช้าเพิ่นก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ โอ้สิแซ่บครับพี่น้อง สนเอาสนเอาแซ่บบ่ครับ
โดย
เนอะโดย อ่าขอบใจเนาะทางสมาคมหลายๆเนาะขอบใจหลายๆทางสมาคมเนาะอยู่อเมริกาเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อสมองสมอนเนาะที่คอยให้กำลังใจ ใกล้แล้วก็ ที่สำคัญเนาะขอ ขอบใจอ้าย อ้ายพรเนาะพี่น้อง ที่ เพิ่นมากับสมาคมเนาะมาเลี้ยงเด็กๆให้ เด็กๆกินเนาะพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้ออ้าย ออกไหมคิดดูออกไหม ออกออกอย่าไปวนอย่าไปวนอย่าไปวนน้องๆไว้ออกไป
นั่งอยู่คันอยากไปนั่งน้ำเขาน่ะลูกก็เป็นระเบียบ น่าน่าน่า
กูเพชร มึงอิ่มไปเอาอีกเด้อน้องเด้อ
โดย
อืมท่านผู้ใดอยากไปเอาเองผู้เติมถุงน้ำแม่เฮาพูน น้ำแม่เฮาเตียง
ให้กระลุ่มเอาหมักพริกให้เฮากิน
ไม่ของตัวกินเผ็ดเนาะ
เนี่ยต้องทำหมักพริก พริกจะแซ่บไม่ใช่อะ เฮ้ยไอ้ร้านของเอา เต็มลูก
เติมพี่น้องเติมทางหน้าเติมแล้ว เติมในแม่แล้ว
จำได้มึงจะอะไร อืม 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 เนี่ย
ที่หมอยใกล้เด้อถูกนะมันมาอย่างสิบ่ใกล้
เด็กน้อยเพิ่นมากินแบบนี้เด็กน้อยบ้านนอกเนาะ
เป๊ะเป๊ะ
มาเข้ากล้องเว้ยมาวางกล้องแม่น้องๆออกไป ออกไปเร็ว
พี่แล้วอีกบ่
ๆโน้ยเป็นไงครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเอาอีก้
โอ
เอาเอาซ้ำอีนี้เบิดบ่ลูกเอาซ้ำอีนี้บ่
ยแซ่บเลย
บ่เบิด
ฮะ
บ่เบิด
บ่เบิด เอาให้ได้ได้ซองน่ะ กินเบิดเด้อเอาอันเดียวบ่
เอาเดียวก่อนก็ได้เนี่ยเอาใส่ใส่ถ้วยน้อยไว้
เออ
ใส่ถ้วยน้อยไว้
เอาอันเดียวกันบ่ลูก
ใส่ถ้วยน้อยไว้ ใส่ข้าวเจ้าบ่เบิดบ่เบิดจังบัดบ่อิ่มจังมาเติมเอา
บ่แม่นบ่อิ่มจังเติม
อืม อิ่มบ่ครับอืมโอเคโอเค ไม่ได้เซฟ ดีใจอยู่ว่ะ
ดีใจตื่นเต้นพี่น้อง
ที่ได้ให้เฮ็ดให้น้องๆเนาะแล้วก็ขอบ
ที่ได้ให้เด็กๆกินน้องๆกินลูกๆหลานๆพี่น้องเอ้ย
ขอบใจผู้ใหญ่เนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณขอบใจเด้อผู้สนับสนุน เลี้ยงเด็กให้อิ่ม ให้มีอันหัวคิดปัญญาเนาะ
อืม
อยู่บ้าน ปิดเทอมเมื่อกี้ก็ สอบถามเหมือนว่าผู้นั้นก็เป็นเวียกซอยพ่อแม่ผู้นี้ก็เป็นเวียกทุกๆคน แล้วก็ขอ
มี อิ่มบ่
อิ่มบ่ลูก
บ่
เอาอีกบ่
ดอย
เอาอีกจักอันจักจับ เอาสองบ่
จำหนึ่ง
จำหนึ่งก่อนเนาะ
เออเออ
คันเติมเอาจำหนึ่งก่อนครับบ่พอเติมอีก
บ่พอจะเติมอีกเด้อ
อืม มีน่ะมันกินเก่งอยู่แล้ว มันบ่ย่านดอกเพชรนะ
จัดให้
เสียดายแต่บ่มีพริกให้เนาะมีเนาะ กระถิน อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วมา วางไว้เออ
วางไว้ลูก
วางไว้เลย
กระถินกับน้องวีสิบ่มักเสร็จเบิ่งเบิ่งสถานการณ์กินก็โอ้
เอ็นกระถินไปเติมบ่ บ่ได้เติมเนาะ
เติม มันแค่กินบ่
มุนแคนเอาอีกว่าสองรอบมอนี่พี่น้องเอ้ย
เอา สองรอบรอบละสามจับ
อืม เลาะ
อืม
โอ้มันได้เนี่ยพอเนี่ยบักอันนี้กิน พอมันกินจุกได้พอกัน ท่านโตมาที่ไหนว่าพอมันนะ พอน้อมไม่ใช่ครับตอนนี้ เออพอน้อมอยู่กรุงเทพ
โดมได้อิ่มแล้ว
โดมเอาอีกบ่ พอแหละเออ
วิมได้อิ่มแล้ว เอาอีกบอก
ลาวี่ เบิดแล้ว หมูนี่แห่งกินเก่งเป็นยัง
<laughs> ของของน้องมีนะ คือแดงสบัดนี้
ไม่เพิ่นมักเผ็ดเนาะเติมโหลดเลยเพิ่น นี่ตัวนี้
เดี๋ยวกินแล้วก่อนนังทีท้ามันท้าน้องๆว่ะ ก่อนเลยดีว่า อ่ะไอ้ท้ามตอนนี้ก็ได้เนาะ ทุกคน มักกินแบบใดอ่ะไอ้ถาม
แบบนี้แบบนี้
แบบนี้อ๋อ <laughs> สาวเอ็มมาแบบนี้
น้องพุ่มก็มักกินแบบนี้
อ๋อโอเคโอเค
มันมีน้ำเผ็ด
เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวก็อ้ายสิเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าบางคนกับ ยันบ่มักอะนะ อืม เออแม่น
อย่าเบื่ออาหาร
แม่นแม่นเดี๋ยวอ้ายสิเปลี่ยนซุมื้อ
ให้มักแบบนี้สี่มื้อคืน
ได้มัก
<laughs> บ่บ่มัก
ให้บ่มักแบบนี้สี่มื้อคืน
<laughs>
มีสามคน
สี่
สี่พี่กูอยู่พี่
เออ
มีสี่คนพี่น้อง
เอาไปจูได้
มีมักมีบ่มักพี่น้องเอ้ยแต่มักหลายกว่าเนี่ย
เออ มักหลายกว่า
แต่กะอ้ายสิเปลี่ยนซุมื้อแล้วเมนูนะ
เวทที่มึงมันจะหนักดัก
<laughs> ยังมีด้วยครับพี่ คันอุอิ่มเติมอีก อยู่อมค้ามพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าอยู่พูนมันแดด แล้วก็อากาศมันก็ร้อนนำมื้อนี้เนาะมื้อนี้
พี่ทำไม
สีเย็นๆเนี่ย
อิ่มบ่
เอาอีกแม่
เอาอีกบ่
เอาอีกให้มัน
เออเออเอาสำข่าวบ่หำ
อืม
ผู้ที่สามถูกเนี่ยสามถูกต้น
คนนี้สามถ้วย <laughs> ง่ายว่ะคนนี้สามถ้วยที่
โอ้กับน้ำเมฆแล้ว
เอออินอิ่มไปแล้ว
ปีมายังในปีอ่ะ
ข่าวบ่หำ
แม่ ปีมายังนะถามด้วย มาพี่นางปี มาพี่มากินหมี่กันไหม
นี่มากินนี่ก่อน
เฮ้ยมาโลด
เอาแป๊บหนึงบ่ลูก แป๊บหนึงเด้อ
นางปี
ชาปี
อีว่าผู้เพชร ผู้เพชรนี่จักถวยจักจักหลอบอ่ะสองบ่ผู้เพชร
สองสอง
เออ
ขี้เกียจมันเป็นแมว
แม่น้องผู้เพชรนี่เป็นหมูกับไก่พี่น้อง รุ่นเดียวกัน หมูไก่มีลูกแล้วลูกจนใหญ่แล้ว แม่นว่าหมูเจ้านั่นไอแม่เจ้านั่งแววแม่นบ่
โดย
เออ
บักอ้อยลงนะว่าซิเกนเออหมาซิเกนซิเกน
นางแวว แม่นบ่แม่เจ้านางแววนะ
แม่น
เออ
กินเหรอ
เจ้ามีน้องจักคนผู้เพชร
มามี
มีผู้เดียวนี้เจ้ามีลูกผู้เดียวบ่
โดย
อ๋อหักง่ายพี่น้อง ไอ้หมูไก่จะมีลูกพี่น้องเอ้ย
มันมีสองหนึ่งได้ไปเนี่ย ผู้เผ็ด
เอ็มก็สามหลอกกัน
แซ่บ
แซ่บบ่ อืมแซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย
สองบาทเลยได้ฟูว่าบาทหนึ่ง สามบาทสี่บาทแล้ว
<laughs> กินเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนั่งมีผู้นี่ โอ้ยบ่อิ่มบ่ร้อยไปเอาอีกไหม ขอบกันเด้อหนึ่งสองสามขอบใจป่าลุง
ขอบใจป้าลุง
เออโดยโดยโดยอ่ะ โชคดีโชคดีตั้งใจเรียนเด้อนักเรียนเด้อ
เด้อ
<coughs> มาเลิกแถวเลิกแถวตบมือ โอ้เราเอ็มหล่อแท้ไปไปโอเค
แตกแถว
มืออื่นมืออื่นตอนเช้ามาใหม่มาแหวเอานมมืออื่นตอนเช้า อืม ขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อจังได้ก็เฮาก็ ขอบครอบครัวไก่เนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเนาะ ทางสมาคมหลายๆ เหลือพี่น้องเหลือเหลือเต็มที่เลย เดี๋ยวให้นักเขียนเถากินเนาะบัดนี้ อ่ะพอเข้ามากินมาเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเก็บมาต่อพี่พี่น้อง มา ขายตอนบัดนี้ตั้งแต่รอบเที่ยงขึ้นไปเนาะบัดนี้เฮาก็ขายบัดนี้ มันได้ไหมนักเขียนมันได้ก็คันบ่อิ่มยังก็
คันบ่อิ่มสิกินอีกอยู่แซ่บแซ่บเพิ่นว่า
<laughs> ไผเบา
จักแม่ก็บ่ได้แนมเบิ่งแม่มาแต่เช้า
อ่ะมีคนเบิ่นสามสามรอบนะหลายคนเด้
หลายเบิ่นสามรอบอะ
อืม
กินให้อิ่มไปเลยอ่ะมื้อเฮือนบ่ต้องกินข้าวเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอากัน
<laughs> โอเคพี่พายเฮียไม่ใช่นี่นะ
ลงหวยก่อนมัน
ลงหัวอีกแล้วพี่น้องเลย เนี่ย อันว่างนะ ลงแต่หวย
บอกว่าได
ก็ยังให้เบิ่งงัวจะบอกเหียนได้
เอองัวน่ะขอเอากินน้ำแล้ว
กินน้ำแล้ว
เออ น้ำบักหลา
อืม